สวัสดีครับเราก็มาอยู่กับเซิร์ฟทะเลสาบโรพีนะครับเซิร์ฟนี้จะเป็นเซิร์ฟ FiveM นะครับผมนี่เซิร์ฟเปิดใหม่นะครับตอนนี้ก็รับหน่วยงานจำนวนมากเลยนะครับผมแล้วก็ฟรี whitelist ด้วยนะครับผมอ่าและไม่ใช่แค่นั้นนะครับของแจกเยอะมากๆเลยนะครับก่อนจะไปชมคลิปก็ขอคนหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจช่อง บี เอ็ม เค กันด้วยนะครับ โอเคนะครับตอนนี้เราก็เข้ามาที่เซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับอยู่ที่จุดเกิดนะครับผมแน่ อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะเข้ามาที่กระเป๋ากันนะครับเซิร์ฟเวอร์นี้ให้อะไรมาบ้างนะครับผมนี่ก็จะเป็นพวก บัตรทำงานเงินนะครับผมกาชาปองแล้วก็รถนะครับผมแล้วก็บัตรดิ skin นะครับแล้วก็โทรศัพท์มือถือแล้วก็จะได้แฟชั่นอันนี้ด้วยนะครับจำนวนห้าคนนะครับผมเขาแจกคนที่เข้ามาใหม่ห้าคนนะมันจะเป็นสายฟ้านะครับแบบอยู่รอบตัวเราประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นโทรศัพท์มือถือนะครับที่เขาให้เรามาแบบฟรีๆเลยแหม ก็ได้เงิน หนึ่งหมื่น ด้วยนะครับทุกคนอ่า โอเคนะครับอันนี้นะครับสองอันนี้นะครับจะเป็นสายฟ้านะครับผมแหมถ้ามีสองอันก็ใส่รวมกันเลยนะครับจะเป็นสีออกสีขาวสีแดงเนี่ย ค่อนข้างสวยเลยนะครับผมห้าคนเท่านั้นนะครับอ่า โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูอันนี้กันบ้างนะครับผม อ่าอันนี้ก็จะเป็นแฟชั่นนะครับเนี่ย แฟนหวงนะครับผมนี่ไม่รู้จะหวงใครนะเออหวงตัวเองก่อนดีกว่า นะ โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมนี่อันนี้ก็จะเป็นกระชาปองนะครับผมมันจะเป็นกระชาปองรถนะครับที่เขาให้เรามาคนละหนึ่งคันนั่นเองแล้วก็กด ลุ้นไปเลยนะครับผมไม่ต้องลุ้นหรอกก็กดรับไปประมาณนั้นนะครับผมอ่าเราได้รถมาหนึ่งคันแล้วทุกคนนี่ก็จะเป็นกระชาปองนะครับอ่าเราใส่ไปเลยหนึ่งร้อยนะครับร้อยลูกนะครับเด็กใหม่ที่เข้ามาเขาแจกร้อยลูกเลย เออแล้วก็ได้ของตามนี้เลยนะครับผม ลุ้นไปเลยหนึ่งร้อยลูกไปเลยทุกคนอ่า ก็ประมาณนี้นะครับของก็จะได้พวกกล่องซ่อมประมาณนี้นะครับทุกคนนี่ โอเคนะครับ อ่าโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเบิกรถกันนะครับผมรถน่าจะเป็น จี ที อาร์ นะครับ อาร์ สามสิบสอง นั่นเองนะครับผมนี่เดี๋ยวเขาแจกเรามานะครับ อ่า แม่ค่อนข้างสวยเลยนะครับทุกคน นี่ก็จะเป็นรถเด็กใหม่นะครับผมสามารถนำไปทำงานได้นะครับผมเดี๋ยวเขาแจกก็ผมว่าค่อนข้างดีนะคนแจก จี ที อาร์ ด้วยนะครับผมนะ อาร์ สามสิบสอง นี่ สวยครับทุกคนแต่งแม็กไม่พร้อมเลยนี่ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันบ้างนะครับสำหรับจุดนี้นะครับก็จะเป็นจุด war zone นะครับทุกคนแบบว่าเอาไว้ซ้อมอาวุธนะครับผมเอาไว้แบบซ้อมเล่นกันนะครับทุกคนนะเขาจะแจกอาวุธนะครับสี่ชิ้นนะครับเวลาเข้ามานะครับผมถ้าออกไปเขาอาวุธก็จะหายไปนั่นเองนะครับผมเข้ามาไม่ต้องไปเบิกอะไรนะครับเขาให้ในกระเป๋าเราเลยนะครับสี่ชิ้นมีไม้พูนะครับผมไม้กอล์ฟ นะครับนี่ไม้กอล์ฟ แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นครับก็จะมีไม้เบสบอลนี่เบสบอลนะครับท่านผู้ชมแล้วก็จะมีคลอนนะ นี่ มาเดี๋ยวเราขอสักหน่อยแล้วกันแน่นี่ไอหมาป่านี่โอ้โหตีไม่โดนเลยวะอ๋อหอ มันถึงจะว่าวนี่ นี่ แตก แตกสวย นี่ ไม่อยากจะคุยครับน้องๆอืม แหมทีเดียวก็ร่วงได้เออโอ้โหแต่เมื่อกี้หลายทีอยู่นะ ก็ประมาณนี้นะครับก็มาซ้อมได้นะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาทำงานกันบ้างนะครับงานนี้ก็จะเป็นงานส่งของนะครับผมแน่ แน่ Thunder Thunder แน่เป็นงานใหม่นะครับทุกคนเป็นงาน Thunder นะ Thunder X นะครับผมนี่ Thunder ก็คือเราจะไปส่งอาหารนะครับที่เขาสั่งเรามาสมัครงานก่อนเด้อ โอเคนะครับ ไป โอ้โหตอนนี้เราถึงแล้วนะครับผมเราก็ทำการที่จะส่งอาหารแล้วท่านผู้ชม เราก็เอาของจากที่เราอยู่หลังรถเราเนี่ยกดมาเลยกดเอาของมาอ่ะได้ของมาละ แล้วก็ไปให้กับเจ้าของบ้านหลังนี้เลยนะครับผม อาหารมาส่งแล้วลูกเพ่ นี่เราก็ส่งไปเรียบร้อยแล้วก็ได้เงินมาแปดสิบหกบาทนั่นเอง ก็ไม่เยอะมากแต่ก็พอได้ทุกคน อ่ะนี่เราเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเราก็เอารถมาเก็บนะครับผมออกจากงานนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูงานนี้นะครับพลาดไม่ได้คือก็จะเป็นงานขุดเหมืองนั่นเองนะก็จะมี auto farm ด้วยนะเป็นไง แหมไม่ต้องแบบกดเลยนะครับผมมันจะฟาร์มด้วย auto เลยนะ แหมค่อนข้างดีทุกคนฟาร์มไป โอเคนะครับเดี๋ยวเรางานอาชีพต่อไปกันเลยงานอาชีพนี้ก็จะเป็นงานอาชีพเก็บลูกพีชนั่นเองนะครับผมเนี่ยก็ auto farm เช่นกันนะครับผมแบบว่า แบบฟาร์มด้วยแบบอัตโนมัติเลยนะเออ นี่ก็จะเป็นงานอาชีพเก็บมังคุดโอ้โห ผลไม้นะครับทุกคน งานอาชีพนี้ก็จะเป็นงานอาชีพเก็บแอปเปิลนะแหมจะตัดเสียงทำไมวะ นี่นะครับงานอาชีพเก็บแอปเปิลนะครับเรา ก็ประมาณนี้นะครับงานที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็จะเป็นงานอาชีพเก็บหอยนี่ แหมมันต้องมีนะงานนี้ไม่พลาดเพราะชอบหอยนะครับผมประมาณนี้นะครับแล้วจุดนี้ก็จะเป็นจุด เอ เอฟ เค นี่แล้วก็มา เอ เอฟ เค ได้ตรงนี้เลยนะครับผมค่อนข้างสวยเลยนะแต่เรามาดูตรงนี้บ้างนะครับณจุดนี้นะครับก็จะเป็นโรงพยาบาลนั่นเองนะครับอ่าถ้าเราอยู่ที่โรงพยาบาลนะโอ้โหค่อนข้างใหญ่โตเลยนะครับผม นี่ก็จะมีเตียงนะครับเราก็ต้องรอหมอนะหิวเองไม่ได้ทุกคน ต้องรอหมอมารักษา แต่ตอนนี้รับจำนวนมากเลยนะครับมาสมัครได้นะครับทุกคน นี่ก็จะเป็นที่สภานั่นเองนะครับผมอ่าสภา นะครับ แล้วตรงนี้นะครับก็จะเป็นเลเบลนะครับแนะนำแนะนำนะครับครับกุญแจก่อนเลยนะครับผมเราจะได้มึงจะเอาไปเปิดตู้เซฟเก็บของนั่นเองนี่ใช้ของตามนี้เลยนะครับท่านผู้ชม อ่ะปูนเท่าไหร่สายไฟเท่าไหร่นะครับผมตามนี้เลยนะครับ อ่ะ อ่ะนี่ครับเราก็ได้กุญแจมาแล้วนะครับแต่ที่เราคราฟไปนั่นเองแอบติดเลยนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชม โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นล็อกเกอร์นะครับผมเราคราฟกุญแจมาแล้วเออเปิดล็อกเกอร์เลยเอาสามารถเก็บของได้แล้วนะครับท่านผู้ชมนะ นี่ฝากมาฝากไว้เลย ในล็อกเกอร์นี้นั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุด craft ของนั่นเองนะครับผมเขาจะให้ชิ้นส่วนเรามา craft นะสามารถ craft ได้ทุกคนนะครับสำหรับเด็กใหม่ครับเข้ามาก็คือ craft ติดเลยนะครับผมจะเป็นคลอนนะได้ทุกคนนะครับท่านผู้ชม เนี่ย เดี๋ยวจะ craft ให้ดู นี่นะครับ อ่า เป็นไง โอ้โหเป็นไงน้องๆโอ้โหเป็นไงแตก ติดเลย โอ้โหได้คอนะท่านผู้ชมโคตรจะดีนะครับเซิร์ฟเวอร์นี้ฟรี whitelist ด้วยซ้ำนะครับทุกคน อย่าพลาดอย่าพลาด นะครับทุกคนนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมนี่นะครับได้จริงนะครับทุกคนเนี่ยติดเลยนะครับทีเดียว เอ้ทุกคนนะครับสำหรับเด็กใหม่ที่เข้ามานะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นสน สนนะครับผมนี่ก็ใครอยากจะเป็นตำรวจก็สามารถมาเป็นได้เลยนะครับไม่ต้องสอบนะครับ รับจำนวนมากนะครับห้าคนแล้วก็หมอห้านะครับ อ่านี่นะครับรับจำนวนมากเลยนะครับผม ใครอยากเป็นตำรวจมาเลยนะครับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับห้าคนเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องสอบเลย อ่า นี่อันนี้เราก็อยู่ที่ในสน ที่ทำงานนี่ใหญ่โตเหลือเกินนะ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็มา สมัครได้นะครับท่านผู้ชมนะ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นร้านขายรถนั่นเองนะครับท่านผู้ชมเราก็มาดูนะครับว่าจะมีรถรุ่นอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นรถโลมาทุกคน รถเก๋งรถกระบะมีหมดนะครับทุกคนนะสามารถเลือกได้เลยนะครับ นี่ ซุปเปอร์คาร์ก็มีนะทุกคน อ่าอันนี้ก็จะเป็นพวกแบบแถวซุปเปอร์คาร์นะ อืม นี่นะครับ ราคาตอนนี้เขายังไม่ได้ปรับนะไม่ใช่แพงขนาดนี้นะทุกคนนะ รอแอดปรับแอดมินปรับใหม่นะครับทุกคน ไม่ใช่ราคานี้นะอันนี้มันหลายล้านนะครับท่านผู้ชมนะ อืมมันเกินไปนะครับมันไม่ใช่นะครับผมรอแอดมินเขาปรับใหม่นั่นเองนะครับผมเราก็มาดูได้นะครับผมตอนนี้น่าจะปรับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ โอเคนะครับ รถคันนี้ก็สวยนะทุกคน แหม่ แต่มันยังซื้อไม่ได้นะมันซื้อได้ไปบางคันนะทุกคนนะ นี่โหแต่ละคันทุกคน แม่นี่ตำรวจนี่สบายสบายเลยอันนี้เหมือนแลมโบจังวะทุกคนนะ อ่าก็ประมาณนี้นะครับทุกคน นี่ โหรถแต่ละคัน สุดจัด อย่างเฟี้ยวดูดิ เออสวยนะคันนี้ผมอยากได้คันนี้ถ้าได้เป็นผมผมอยากได้คันนี้มากกว่านะ มันเหมือนแลมโบเนี่ยโอทาดอร์ไงทุกคน แต่มันไม่ใช่ไง อืม รถเยอะนะทุกคนมามาเลือกดูได้นะครับทุกคนนะ นี่ ชอบคันนี้ว่ะ มันสวยเหลือเกิน แหมอันนี้ก็สวยกันเหมือนกันนะครับทุกคนนะ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับผมเซิร์ฟนี้นะครับเป็นเซิร์ฟที่เปิดใหม่นะครับผมผมจะบอกว่าฟรี whitelist นะครับผมเข้ามาก็สามารถเข้าเล่นได้เลยนะครับผมแล้วก็รับหน่วยงานจำนวนมากนะครับหมอห้าตำรวจห้านะครับผมนะ นะครับก็สามารถเข้ามา สมัครได้นะครับผมถ้าส่วนที่เหลือก็ต้องสอบนะครับผมนะห้าคนแรกเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ห้าคนเท่านั้นที่เขาจะแจกชุดใส่ชุดสายฟ้านะอ่าห้าคนแรกเท่านั้นนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับผมโอเคนะครับก่อนจะไปนะครับก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง บี เอ็ม เค ทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับผมอย่าลืมนะครับผม ถ้าใครอยากติดต่อมาทาง Facebook ได้เลยนะครับผมหรือว่าทางเพจก็ได้ครับแต่แนะนำให้ติดต่อทาง Facebook ดีกว่านะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย
Get, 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 getting live. Get, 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 getting live.